โอเค
ของเรายังสีเขียวอยู่นี่ซื้อที่ชาร์จมาใหม่
อ๋อ โอเคครับ เมื่อเช้าเราได้อะไรไปครับได้ในเรื่องของ ตัวหนังสือ นะครับ แล้วก็ บันทึกเสียงแบบ ภาคเสียงใส่นะครับ แล้วมันมีอะไรอีกทีเนี้ย ในโทรศัพท์ของเราเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ที่หลักสูตรที่หนึ่ง นอกจากตัวหนังสือเรามีอะไรครับ ทบทวนกันหน่อย ที่เราเล่นกันอะไรนะ
ใส่เพลง
ใส่เพลงนะครับ ใส่ภาพตัดปากนะครับ เอางี้ครับในเรื่องของเพลงนะฮะให้ทุกคนไปโหลดนะครับ ชื่อแอป เดี๋ยวนะอยู่ในโทรศัพท์ เอางี้กันนะครับเดี๋ยวผม แจ้งในกลุ่มให้นะครับชื่อแอป ไปโหลดเพลงนะครับเพลงใน YouTube โหลดเข้ามาก่อนนะครับ หลักสูตรที่หนึ่งเราบอกว่าให้คุณไปหาเองใช่ไหมหาคนที่เป็น แล้วก็โหลดมา แต่ตอนนี้ผมบอกแล้วว่าไปโหลดแอป1แอปนะครับ เดี๋ยวจะส่งเข้าในกลุ่มให้นะครับคนที่ไม่ได้มาก็จะได้อานิสงส์ไปด้วยนะครับ อะไรนะฮะ ไม่ใช่ครับหมายความว่าเราไปโหลดเพลงตาม YouTube ได้เลย เห็นไหมเราอยากฟังเพลงอะไรอ่ะพี่คอยนวลอยู่ที่สวนน้ำไรก็มีหมดเลยนะครับโอเค แล้วอะไรต่อครับนอกจากเพลง เอาทบทวนกันหน่อย อะไรนะ ใส่ตัวหนังสือแล้วไงเมื่อเช้า
อ๋ออัดเสียง
บรรยายสด
อัดเสียงลงไป
ฮะ
บรรยาย
บรรยายสดก็ไม่ไง ไปแล้ว เห็นไหมครับอ่ะ ทีนี้เรามาเลือก ทุกคนเข้าไปที่ เครื่องหมายขอ